ไอ้เรื่องดราม่า ไอ้บั้งไฟพญานาคเนี่ย ผมตามข่าวเนี่ย หลายวันละ มันยังไม่เลิกดราม่ากันดีอ่ะ เออ เราก็ ไม่อยากไปออกความเห็นนะครับเพราะว่าอะไรว่ามัน มันคนที่มันไม่มีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันก็หาเหตุผลหาอะไรมาอ้างอะเราก็เออมองมองดูเออเรื่องของ ปัจจตังอะนะความพอใจความเชื่อความศรัทธาเราจะไปบังคับกันไม่ได้หรอกความรักความชอบ อ่าใช่ไหม แต่ สื่อก็เลิกตีข่าวได้แล้วไม่อยากจะให้สื่อมันตีข่าวอ่ะ ดูหน้าพระพุทธเจ้าผม งดงามไหมพุทธศิลป์ นี่ผมยังทำงานอยู่นะในสี่ทุ่มแล้วมั้งตอนเนี้ยอันนี้คือพระอินทร์ นะ เก็บงานที่วัดอ่างเวียนเนี่ยผมเพราะว่าผมจะย้ายไซต์แล้ว <laughs> จะต้องไปทำงานที่วัดอื่นแล้วนะแล้วก็ แต่ถึงภาพจะเสร็จเนี่ยแต่มันก็ยังไม่เสร็จดีนี่มันเหลือตรงนี้ อ่าเป็นชื่อภาพเป็นกันต่างๆอะไรต่างๆนะเนี่ยมันจะเป็นกันเป็นช่องๆไป เอ่อกันก็คือภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามก็เรียกเป็นกันนะก็เขียนมาติดแต่ว่าไปทำป้ายมาแล้วเดี๋ยววันมาติด เออก็ เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเคลียร์เงินเคลียร์ทองแล้วก็ เอ่อ หนี้สินด้วย <laughs> หนี้สินเพื่อน <laughs> เพื่อนที่เป็นมคทายกอยู่ที่วัดเนี่ย <laughs> เออ ก็ไม่กี่พันแล้วครับแต่ว่าก็ต้องเคลียร์เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยมีโอกาสเข้ามาที่วัดไงเพราะว่าผมผมนานกว่าจะเข้าวัดเนี่ยเข้าวัดอ่างเวียนเนี่ยผมหายไปเป็นสิบสิบปีถึงได้มานะ เออเพราะผมไปทำงานที่อื่นจน จนบางครั้งเขาเรียกว่า ลืมเหลียวแลวัดที่เราเป็นเป็นวัดบุปการีเรานะบุปการีคือวัดที่มีพระคุณต่อเรานะคือเราบวชเรียนที่นี่เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ได้รู้อะไรต่ออะไรหลักธรรมคำสอนที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน นะเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี่ก็คือพระครูสวดผมสมัยผมบวชอะนะหลวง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 ปู่สายเนี่ย สมัยก่อนก็คือหลวงพี่สายนะตอนนี้ท่านก็เริ่มอายุมากขึ้นแล้วแล้วก็ จริงๆก็รักท่านนะเป็นห่วงท่านนะ เอ่อเวลาผม ไป ขอเบิกเงินด้วยอะไรเงี้ยผมผมผมจะคุยกับท่านเรื่อยเนี่ยท่านก็จะบ่นเรื่องความ ทุกข์ของท่านคือเรื่องของโรค อืมเป็นธรรมดาครับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มนุษย์เนี่ยเกิดมาก็ตามหลักของที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนะ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอะไรรู้ไหมความทุกข์ ความทุกข์แล้วกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นะ อันนี้ก็คือพระมหาพรหมกำลังเขียนอยู่ ชีวิตมนุษย์เอาอะไรมากเกิดมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานไป แล้วเรา ก่อนนอนก็ไม่มีเรื่องอะไรพูดหรอกเจอดราม่าของไอ้พวกบั้งไฟพญานาคเนี่ย พยายามอย่าไปออกความเห็นเลยถ้าคุณมีความเชื่อคุณก็เฉยๆไว้คุณไม่มีความเชื่อคุณก็เฉยๆไว้อย่าไปขำเขานะครับ ความเชื่อ ใครความเชื่อมันนะ ความเชื่อเป็นของ เอ่อ ของบอดี้สแลม <laughs> ส่วนศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟนะครับ <laughs> ที่มันชอบเล่นกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ